สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นดวงประจำเดือนกันยายน 2563 นะครับในเดือนกันยายนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเดือนที่มีความสำคัญอย่างมากเลยนะมีดาว ย้ายราศีก็คือพระราหูนะครับเรียกว่าเป็นการย้ายแล้วจะมีผลเนี่ยในรอบ 18 ปีเลยซึ่งคลิปพระราหูนะครับผมก็ลงไว้ให้แล้วท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่อย่าลืมไปติดตามในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมด้วยนะครับโดยพระราหูเนี่ยจะย้ายวันที่ 10 กันยา 2563 นี้นะแล้วเหตุการณ์ที่ 2 ที่มีความสำคัญมากเนี่ยนะครับก็คือวันที่ 19 กันยา ดาวพระเสาร์จะเดินหน้าแล้วจากที่พักองศามานานนะครับพักองศาแปลว่าถอยหลังเดินถอยหลังข้ามราศีมาเลยนะครับมาอยู่ที่ราศีธนูวันที่ 19 กันยานี้จะเริ่มเดินหน้าอย่างเต็มกำลังแล้วนะครับแล้วเหตุการณ์ที่ 3 ที่สำคัญมากก็คือดาวพระพฤหัสนะครับดาวพระพฤหัสเนี่ยเรียกว่าเป็นประธานแห่งศุภเคราะห์ จะเดินหน้าอย่างเต็มกำลังวันที่ 21 กันยา 2563 และการเดินหน้าครั้งนี้นะครับเป็นการเดินหน้าที่มีกำลังมากนะครับฉะนั้นดาวศุภเคราะห์นะดาวพฤหัสเป็นดาวประธานแห่งศุภเคราะห์เดินหน้าแบบมีกำลังสูงสุดด้วยฉะนั้นการเดินครั้งนี้จะมีผลการเปลี่ยนแปลงอย่างมากฉะนั้นในเดือนกันยานี้เนี่ยเป็นเดือนที่เรียกว่าบางคนบางลัคนาราศี หมดเคราะห์ไปเลยนะหมดเคราะห์พ้นเคราะห์แล้วนะครับส่วนบางลัคนาราศี อาจจะเพิ่งเริ่มต้นอย่างนี้นะครับฉะนั้นเวลาที่ผมดูดวงให้เนี่ยนะครับดวงประจำเดือนเนี่ยเป็นการดูดาวจรบนท้องฟ้านะครับฉะนั้นใครที่บอกว่าชมคลิปในช่อง YouTube ของผมแล้วทำไมตรงมั่งไม่ตรงมั่งนะครับสาเหตุมันเกิดจากที่การที่เราดูประจำเดือนอย่างนี้ผมไม่ได้ดูดาวใน ดวงชะตากำเนิดของแต่ละคนแต่เราดูภาพรวมซึ่งเป็นดาวที่โคจรอยู่บนท้องฟ้าณเดือนนั้นๆฉะนั้นถ้าท่านใดที่มีดาวในชะตากำเนิดไปตรงกับดาวที่อยู่บนท้องฟ้าหรือมีความใกล้เคียง ท่านก็จะรู้สึกว่าโอ้มันมีความถูกต้องแม่นยำมากนะครับแต่ถ้าท่านใด ดูแล้วเอ๊ะไม่ใช่เลยไม่เหมือนเลยอันนี้แนะนำต้องดูส่วนตัวนะครับเพราะว่าดาวในชะตากำเนิดอย่างที่ผมพูดไปว่าบางท่านพ้นเคราะห์นะแต่เราอาจแบบไม่พ้นก็ได้เพราะดาวในชะตากำเนิดมันไม่เหมือนกัน แรงกรรมของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นดาวที่สถิตมาในตอนที่เรากำเนิดเนี่ยมันจะส่งผลด้วยนะครับพอมันส่งผลด้วยมันก็จะเป็นอาการอย่างนี้นะครับแล้วก็ยังมีพระอาทิตย์นะครับจะย้ายราศีพระพุธก็ย้ายราศีแล้วก็มีพระเกศก็มีการย้ายราศีประมาณปลายเดือนฉะนั้นภาพรวมทั้งหมดนี้นะที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยาเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับรวมถึงท่านที่ติดตามชมกันมาตลอดแล้วตอนนี้อย่าลืมไปกด playlist นะครับในช่อง YouTube ด้วยเพราะว่าเวลาตอนนี้เนี่ยผมได้แยกคลิปรายการใหม่ๆนะครับแยกเป็นหมวดหมู่ให้ง่ายในการค้นหาแล้วก็สะดวกขึ้นด้วยนะครับตั้งแต่หมวดดูดวงต่างๆก็จะมีดวงประจำเดือนดวงประจำสัปดาห์เสริมดวงปรับชะตานะครับมีวิธีการให้ทุกเดือนเลยนะครับว่าในแต่ละเดือนนี้ท่านจะเสริมดวงท่านได้ยังไงรวมถึงมีหมวดธรรมะปฏิบัตินะมีหมวดความรู้ด้านโหราศาสตร์มีหมวดในเรื่องของ ดูดวงฟรีรวมไปถึงคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะเนี่ยนะครับมีหลากหลายสาระความรู้เลยมีแมทชิ่งธุรกิจมีอะไรผมจะช่วยให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามในช่องผมเนี่ยได้ประโยชน์ให้มากที่สุดครับ ก่อนที่เราจะไปดูดวงกันนะครับผมอยากจะขอกล่าวถึงบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของผมนะครับท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาสำเร็จวิชาสามและเป็นพระอรหันต์ที่มีปฏิสัมภิทาญาณนะครับฉะนั้นท่านใดที่มีความทุกข์ใจนะมีความไม่สบายกายไม่สบายใจก็ตามนะครับท่านสักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดความเป็นมงคลปรับทุกข์ในจิตใจของท่านบางท่านเปลี่ยนแปลงอย่างปาฏิหาริย์เลยนะครับเพราะท่านเป็นบรมครูของพระสายกรรมฐานทั่วประเทศไทยนะครับหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยนะครับท่านเป็นพระในคณะพระธรรมทูตนะครับที่เดินทางมาจากอินเดียสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเลยได้เดินทางมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมินะครับรวมถึงประเทศไทยของเราเนี่ยนะท่านมาเป็นคณะอยู่ในสายที่8นะครับซึ่งตรงนี้ผมอยากจะประกาศบารมีครูบาอาจารย์ให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้จักหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับซึ่ง พวกเราชาวพุทธนะครับในประเทศไทยที่ได้ศึกษาธรรมะได้สวดมนต์ได้ปฏิบัติสมาธิกรรมฐานต่างๆนะครับท่านต้องระลึกถึงนะครับบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรซึ่งหลายคนอาจจะเรียกหลวงปู่ใหญ่นะครับท่านมีคุณูปการมากทีเดียวนะครับซึ่งตัวผมเองได้ไปปฏิบัติธรรมนะครับที่ถ้ำบัวแดงจังหวัดชัยภูมิเนี่ยก็ได้เกิดนิมิตนะครับเกิดความรู้องค์ความรู้ในข้อธรรมะต่างๆนำทางตัวผมนะครับให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับฉะนั้นใครที่มีความทุกข์กายทุกข์ใจไม่สบายใจอย่าลืมนะครับสักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับเดี๋ยวเราไปดูดวงประจำเดือนกันเลยครับลัคนาสถิตเมถุนประจำเดือนกันยายน 2563 นะครับชาวลัคนาสถิตเมถุนเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นคนที่กระตือรือร้นมาก มีความว่องไวกระฉับกระเฉงคิดนะครับวางแผนนู่นนี่นั่นได้ดีทีเดียวคิดไวทำไวนะครับบางคนอาจจะมองถูกมองว่าเป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยได้นานเนื่องจากว่าคิดไวทำไวนะครับเป็นคนมนุษยสัมพันธ์ดีมากมีการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นในชีวิตเดี๋ยวทำแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรนะครับเรื่อง อาจจะเป็นคนถูกมองว่าทำอะไรไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าเป็นคนที่มีจินตนาการสูงคิดไวทำไวนะครับแต่ก็เป็นข้อดีนะครับที่ create ได้ดีแล้วก็เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีมากนะครับ ในเดือนกันยายนนี้นะครับเรียกว่า เป็นข่าวดีอย่างมากนะ ผมเชื่อว่าชาวลัคนาสถิตเมถุนเนี่ย คงรู้ฤทธิ์ของพระราหูเรียบร้อยแล้วว่าพระราหูเข้ามา1 ปีครึ่งเนี่ย มันมีความวุ่นวายในชีวิตอย่างไรบ้างนะบางคนย้ายที่ย้ายถิ่นบางคนตกงานบางคนเปลี่ยนงานบางคนทะเลาะกับหุ้นส่วนบางคนทะเลาะกับเพื่อนอะไรโอ้โหวุ่นวายเหลือเกิน ข่าวดีก็คือ พระราหูจะย้ายออกจากลัคนาแล้วนะเอานี้โอ้โหโชคดีเลยนะครับเนี่ย วันที่10นะวันที่10พระราหูจะย้ายไปแล้วนะครับไปอยู่พฤษภฉะนั้นข่าวดีสำหรับชาวลัคนาสถิตเมถุนนะท่านสบายใจได้โล่งแล้วนะแล้วก็ยังมีอิทธิพลพระเสาร์อีกนิดหน่อยพระเสาร์จะเริ่มเดินหน้าเต็มกำลังในวันที่19 กันยาแต่ในการเดินครั้งนี้เนี่ยนะครับจะช่วยให้การเปลี่ยนแปลงเส้นทางใหม่ ที่ท่านเกิดการเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ย มันชัดเจนมันถูกต้องมันถูกทางมันเดินได้แล้วนะฉะนั้นในเดือนนี้ท่านก็สบายใจได้เพราะมันโล่งขึ้นแล้วนะเพราะพระราหูจะย้ายวันที่10ท่านก็เตรียมเลี้ยงฉลองกันได้เลยนะฮะชาวลัคนาสถิตเมถุนนะ แต่ก็บางลัคนาบางท่านนะครับต้องระมัดระวังอยู่ด้วยเพราะอันนี้ผมบอกแล้วว่าเป็นดาวจรนะเป็นดาวจรไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดเพราะบางท่านอาจจะมีดาวบัพพเคราะห์มาเล็งอยู่อีกก็ได้เพราะดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ มาดูเรื่องการเงินนะครับในเดือนนี้เนี่ย ผมว่าจะสบายใจขึ้นมีโอกาสได้ใช้จ่ายมากขึ้นคล่องตัวมากขึ้นนะครับเพราะพระราหูก็ย้ายออกแล้วพระศุกร์ก็เสริฐตั้งแต่ต้นเดือนเดินดีมีกำลังด้วยนะฉะนั้น ท่านใดที่ ต้องการเม็ดเงินต้องการใช้เงินนะผมว่าเดือนนี้มันคล่องตัวรวมไปถึงนะครับท่านจะมีโชคลาภด้วย เนี่ยดาวพระอังคารนะเป็นเกษตรในลาภะอลิมาเป็นลาภะอีกฉะนั้นท่านจะมีเม็ดเงินเข้ามาทั้งการเสี่ยงโชคได้ด้วยใครที่ยังไม่เคยเสี่ยงโชคให้ลองเสี่ยงโชคเลยจะมีโอกาสได้เม็ดเงินหมุนเวียนเข้ามาต่อยอดได้ด้วยนะครับใครยังไม่เคยลองไปดูวิเคราะห์ดวงดาวด้วยนะรายการในช่อง YouTube ของผมนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะยังมีในเรื่องของพระศุกร์เนี่ยนะครับจะเดินอยู่ในภพที่3เป็นปทุมเกณฑ์ใครที่อยากจะได้เม็ดเงินจากหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาหรือไปเก็บตังค์ลูกค้าหรืออะไรต่างๆท่านต้องเดินทางไปพบ นะเดินทางไปพบนะอย่าลืมนะอย่าแค่โทรศัพท์คุยอย่างนี้ท่านต้องเดินทางไปพบไปคุยไปเจรจาเวลาไปคุยเหมือนณจังงังได้เงินไหลมาเทมานะครับตรงนี้นะเพราะว่าตัวตนเนี่ยตัวตนท่านเองก็เป็นมหาอุดอีกนะมหาอุดหมายถึง OR ใหญ่โตอย่างครับนะอย่างเงี้ยแล้วพอปลายเดือนนี่เป็นอุจจาพิมุขอีกนะกลางเดือนนะครับ19 กันยา เข้าสู่ปุตตะเป็นอุจจาพิมุขฉะนั้นผมแนะนำ ในเดือนนี้การเงินจะดีขึ้น คล่องตัวมากขึ้นแล้วได้เงินเม็ดเงินมากมายท่านต้องเดินทางไปอยากจะเก็บตังค์ลูกค้าเดินทางไปพบอยากจะขอเงินจากหุ้นส่วนเดินทางไปคุยกันอยากจะขอเงินจากพ่อแม่ผู้ปกครองเดินทางไปหาแล้วท่านจะสำเร็จแน่นอนนะครับ การงานนะครับในเรื่องของการงานเนี่ยเจ้าเรือนการงานคือดาวพระพฤหัส เดือนนี้ จะเดินหน้าเต็มกำลังแบบก้าวกระโดดนะในเรือนปัตตนิด้วยฉะนั้น หุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาจะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ใครต้องการหุ้นส่วนจะเกิดหุ้นส่วนใครต้องการคู่ค้าใหม่ลูกค้ารายใหม่ สำเร็จสมปรารถนาแน่นอนนะครับเพราะว่าโดย ดาวพระพฤหัสเนี่ยจะเดินหน้าเต็มกำลังวันที่21 กันยา แล้วการเดินในครั้งนี้เนี่ยครับจะเดินแบบก้าวกระโดดแบบกำลังมากนะครับรวมถึงพระเสาร์ก็จะเดินหน้าใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการต่างประเทศ ใครที่ทำออนไลน์โอ้โหโดดเด่นมากนะใครที่ทำ เล่นหุ้นอย่างเงี้ยก็โดดเด่นนะใครทำออนไลน์ใครทำอะไรอย่างเงี้ยนะท่านโดดเด่นมากการงานจะเดินหน้าแบบเต็มกำลังนะครับมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลมีความประสบความสำเร็จได้นะและอย่างที่ผมบอกว่าการย้ายของพระราหูในครั้งนี้ จะทำให้การเปลี่ยนแปลงของท่าน ถูกต้องถูกทางชัดเจนนะอันนี้ดาวจรนะแต่ดาวในชะตากำเนิดอีกเรื่องหนึ่งนะท่านต้องมาดูส่วนตัวนะอันนี้ต้องแยกกันให้ถูกนะครับ ผมอยากจะขอประชาสัมพันธ์นะครับให้กับแฟนรายการทุกท่านทั้งที่ชมกันอยู่แล้วและที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอันนี้เป็นหนังสือธรรมะธรรมนิมิตเป็นธรรมะที่ผมได้เรียนรู้นะครับตอนที่ไปปฏิบัติธรรมในถ้ำบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับพระอาจารย์พินทุมหาปัญโยเนี่ยท่านได้มอบหมายนะครับแนะนำให้ผมเนี่ยไปเรียนในถ้ำบัวแดงผมก็ไปปฏิบัติธรรมแล้วก็เกิดนิมิตองค์ความรู้ในเรื่องของธรรมะขึ้นมามากมายผมจึงถ่ายทอดนะครับเป็นหนังสือธรรมะธรรมนิมิตนะครับตรงนี้แจกฟรีนะครับข้างในนี้นะครับก็จะมีวิธีการปฏิบัติสมาธิวิธีการฝึกเดินจงกรมนะครับมีมนต์คาถามีเรื่องของบทสวดมนต์รวมไปถึงถามตอบข้อธรรมต่างๆแบบละเอียดเลยนะครับตรงนี้ผมแจกฟรีท่านใดที่เคยติดต่อเข้ามาแล้วยังไม่ได้รับนะครับตอนนี้พิมพ์ครั้งที่2แล้วนะครับเป็นการพิมพ์ครั้งที่2พิมพ์ครั้งที่2เนี่ยนะครับได้ความเมตตาจากพระอาจารย์พินทุมหาปัญโยนะครับท่านได้เขียนบรรยายธรรมรวมถึงเป็นคำปรารภไว้ให้ผมด้วยนะครับฉะนั้นมันก็จะเกิดความเป็นมงคลทั้งผู้อ่านและผู้เขียนด้วยนะท่านใดยังไม่ได้รับ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับมาขอรับได้ที่ Line แอดนะครับ @opendown นะครับตรงนี้ผมแจกฟรีถ้าท่านใดที่อยู่ใกล้สำนักงานของผมท่านเข้ามารับฟรีได้เลยส่วนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับต้องขออนุญาตมีค่าจัดส่งนะครับตรงนี้หรือใครอยากจะร่วมบุญเพราะยังไม่ได้ร่วมบุญเลยท่านก็ติดต่อร่วมบุญได้ที่ Line @opendown ครับ ในเรื่องความรักนะ เจ้าเรือนความรักก็คือดาวพระพฤหัส ดาวพระพฤหัสจะเดินหน้าแล้วบางคนที่ความรักไม่พึงประสงค์ ปัญหาโควิดต้องอยู่ห่างกันต้องแยกกันต้องเดินทางหรือความเครียดความทุกข์ใจจากการเงินการงานทำให้รักมันจืดจางนะในเดือนนี้ความรักของท่านจะ กระชุ่มกระชวยชื่นมื่นดีขึ้นนะส่วนใครที่ไม่มีคู่มาเลย ท่านจะพบคู่หลังจากวันที่21กันยานี่แหละ การพบในครั้งนี้นะ เรียกว่าเนื้อคู่กระดูกคู่หนังคู่เลยนะครั้งนี้นะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดีในเดือนกันยาใครยังไม่เคยมีคู่นะ ใครมา spark หลังวันที่21คนนั้นคือคู่ของท่านเลยท่านจัดเต็มได้เลย วางแผนแต่งงานกันเลยนะมีโอกาสที่ดีมากนะเพราะเดือนนี้ดาวพระศุกร์ก็เดินดีตัวดนก็เดินดีนะฉะนั้น ดีหมดนะอะไรที่เกิดขึ้นในเดือนนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ใช่นะครับ สุขภาพ ในเรื่องของสุขภาพนะครับ เมื่อเราทำงานหนักแล้ว ดวงมันกำลังขึ้นแล้วก็อย่าโหมงานมาก เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่ต้องดูแลนะครับก็เป็นข่าวดีแล้วกันเพราะพระราหูย้ายออกแล้วพอพระราหูย้ายเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นสบายใจขึ้นนะครับสุขภาพที่เคยไม่ดีมันก็จะดีขึ้นได้ตรงนี้ก็ฝากกันเอาไว้นะครับเลขมงคลนะครับ ในเรื่องของเลขมงคลเนี่ยผมเตรียมเอาไว้ให้ท่านใช้ตลอดทั้งเดือน เป็นความมงคลแก่ตัวเองนะส่วนท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคท่านสามารถนำตัวเลขตรงนี้นะครับไปเสี่ยงโชคได้ด้วยนะใครที่ชอบเสี่ยงโชคผมแนะนำให้ดู4รายการของเรา1คือวิเคราะห์ดวงดาววิเคราะห์ดวงดาวเนี่ยนะครับผมจะดูวิเคราะห์ดวงดาวที่ส่งกำลังบนท้องฟ้าตั้งแต่วันที่1และวันที่16เลยว่ามีดาวอะไรส่งกำลังเป็นตัวเลขอะไรส่งกำลังและจะบอกให้ว่าแต่ละลัคนานี้มีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ที่มีโอกาสถูกรวมไปถึงมีตัวเลข guideline ให้ด้วยนะพอได้ตัวเลขสรุปแล้วให้ท่านไปดูรายการที่2ครับ ดวงดาวเขย่าโชคเลขจากฝันนะเราจะเขย่าออกมาให้ว่าไอ้เลขสรุปที่มาจากรายการแรกเนี่ย จัดเป็นสรุปให้เลยว่าซื้ออะไรดีนะและให้เทคนิคไว้ด้วยซื้อยังไงซื้อที่ไหนซื้อกับใครอย่างนี้เลยครับละเอียดมากเลยเสร็จแล้วท่านไปดูรายการที่3ครับ โชคใหญ่เงินทับตัวรายเดือน ถ้ามีลัคนาท่านในนี้นะ จัดเต็มได้เลยนะจัดเต็มได้เลยนะเสร็จแล้วรายการที่4รายการน้องใหม่ที่ทำให้ท่านมีโชคมีลาภได้ ปรับดวงเสริมชะตาประจำเดือนครับท่านไปดูได้เลยจะบอกวิธีเลยว่าแต่ละลัคนานี้เราจะเสริมดวงประจำเดือนได้อย่างไรเสริมยังไงนะพอดูเสร็จ4รายการท่านก็จัดเต็มได้เลยนะตัวเลขนะครับ6 1 5 7 ระวัง3ครับ ท่านใดที่สนใจนะครับในเรื่องของการปฏิบัติธรรมในการฝึกจิตฝึกสมาธินะครับตอนนี้ผมได้ใช้สำนักงานของผมเนี่ยนะครับเปิดเป็นสำนักปฏิบัติธรรมนะครับชื่อว่าสถาบันพลังพุทธานุภาพสำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับพร้อมกับเปิดให้ทุกท่านนะครับได้มากราบสักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับใครที่เคารพศรัทธาในบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรท่านสามารถมาที่สถาบันได้นะครับโดยตั้งอยู่ที่ซอยนวมินทร์98นะครับจันทร์ถึงเสาร์เวลา 9 โมงถึง 5 โมงนะครับเผื่อว่าบางท่านยังไม่สะดวกที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดยังไม่สะดวกที่จะเดินทางไปที่ถ้ำบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับก็สามารถมาที่ซอยนวมินทร์98 ได้ใครที่ไม่รู้เส้นทางไปไม่ถูกยังไงนะครับก็ add ไลน์นะครับ Line แอดนะครับมีแอดด้วย @opendown ไปสอบถามรายละเอียดทุกอย่างได้นะครับหรือส่วนคนที่อยากจะมาพูดคุยกันในไลฟ์นะครับผมมีไลฟ์สดทุกวันศุกร์นะครับเวลา 3 โมงถึง 6 โมงและก็วันเสาร์ 10 โมงถึงเที่ยงนะครับมาพูดคุยมาสนทนากันมีหลากหลายสาระน่ารู้นะครับทั้งธรรมะปฏิบัติทั้งเรื่องโหราศาสตร์รวมถึงดูดวงฟรีด้วยนะครับและผมก็จะมีกลุ่ม Line Square นะครับคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับท่านสามารถคลิกที่ลิงก์นะครับใต้ลิงก์เนี่ยนะครับใต้คลิปนี้เข้ากลุ่มเข้ามาได้ด้วยนะครับแล้วก็มาสนทนากันผมจะตอบข้อธรรมะให้ทุกวันนะครับประมาณ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มส่วนท่านที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับยังไม่รู้ลัคนาตัวเองให้ add ไปที่ Line แอดนะครับ Open Down ต้องเป็น Line แอดนะครับช่องทางเดียวเลยต้องใช้ วันเดือนปีเกิดนะครับวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับซึ่งวันเนี่ยใช้เป็นวันที่นะครับเดือน ปีเกิดก็ใช้เป็นปีตัวเลขนะครับไม่เอาปีนักษัตริย์นะครับวันไม่เอาจันทร์อังคารพุธนะครับปีเกิดก็ไม่เอาว่าปีหมูปีไก่อะไรอย่างนี้นะไม่เอานะฮะต้องเป็นปีตัวเลขรวมถึงเวลาเกิด ส่งไปที่ Line @OpenDown จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาตอบให้นะครับฟรีนะครับผมจะผูกดวงวางลัคนาให้ฟรีเพื่อให้ท่านได้มาชมรายการต่างๆในช่อง YouTube ของผมเนี่ยได้อย่างครบถ้วนนะครับสะดวกสบายแล้วก็ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับท่านต้องจองคิวล่วงหน้านะครับแอดที่ Line @OpenDown เช่นกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับคำติชมทั้งหลายเนี่ยจะผมน้อมรับทั้งหมดจะทำให้พวกเราเนี่ยนะครับไปพัฒนาคอนเทนต์ดีๆนะครับสาระความรู้ดีๆนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ